อยากให้แบบเราได้เปิดโลกบ้างค่ะ ก็เลยก้าวเข้าสู่วงการ TikTok ค่ะ
อืมแบบเต็มตัวแบบติดไปเลยไหมตอนนี้
อืม เอาจริงๆก็ยังไม่เต็มขนาดนั้นยังไม่ถึงขั้นแบบพี่ๆที่แบบเหมือนพี่พิงกี้หรือน้องพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเขาแบบอันนั้นเขาจริงจังใช่แต่ว่าอย่างของฐิสาส่วนมากก็เหมือนแบบว่าเอ่ออาจจะแบบไลฟ์แล้วก็คุยกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเรามีเรามีไลฟ์นานชุดกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยที่สามนาน
ช่วงแรกๆค่ะช่วงแรกๆฟิตอยู่น่าจะประมาณ ห้าหกชั่วโมงอันนั้นก็ก็รู้สึกว่านานมากแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ละ
ๆเออ เออ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
อย่างเวลาเล่นเรามีการส่งของขวัญมีทงมีเทพของเราก็มีเนาะที่สามมีเทพนะ
ก็มีบ้างแต่อาจจะไม่ได้มีประจำขนาดนั้นค่ะแต่ก็มีบ้างมีพี่ๆที่แบบน่ารักแล้วก็คอยช่วยส่งของขวัญหรือว่าคอยแบบส่งกำลังใจให้เรา
อืมบางส่วนเขาบอกเมื่อคืนได้ยูนี้แต่งฮาโลวีน
ไม่จริงข่าวปลอม
เอา
ข่าวมั่วมาก เอ่อที่อาจจะได้ยินอะไรลอยๆมาอันนั้นคือข่าวปลอมหมดเลยนะคะ Fake news
เออ เขาบอกมีเทพยิงยูนี้ให้ที่สาวสองสามลูกเลยเมื่อคืนในสถานในวันฮาโลวีน
ไม่มีค่ะแต่ว่าอยากจะมีนะคะ
เออ
<laughs> ถ้ามีก็ดีค่ะถ้ามีก็ดี
แต่แต่ยูนี้ที่ผ่านมาเรายังไม่เคยได้เลยเคยเคยมี
เคยได้เคยได้ค่ะใช่แต่ว่าเมื่อคืนวันฮาโลวีนไม่มี
ได้ อืม
เมื่อคืนขึ้นแป๊บเดียวค่ะพูดคุยแป๊บเดียวเพราะว่าวันนี้คือต้องตื่นแต่เช้าก็เลยแบบว่า
อืม
เอ่อพูดคุยแป๊บหนึ่งแล้วก็เอ่อฝากแฟนๆมาติดตามแบบงานในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ที่จริงเวลาเราเล่น TikTok มันมันได้อะไรที่สามารถมันโลกมันโซเชียลอะเนาะ
ค่ะ
TikTok
จริงๆก็เหมือนเปิดโลกมากขึ้นได้ได้ได้คุยกับแบบเพื่อนๆได้เจอเพื่อนใหม่มากขึ้นแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับมากขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าฐิสาตั้งแต่ไลฟ์มาเนี่ยก็จะเจอแฟนคลับที่แบบว่าบอกว่าเออรู้สึกว่าแบบได้ใกล้ชิดมากขึ้นเพราะว่าเหมือนบางทีแฟนคลับที่เขาไม่ไม่เคยแบบได้คุยกับเราไม่เคยเจอเราอะไรอย่างเงี้ยพอได้มาเจอใน TikTok เราก็ได้แบบใกล้ชิดกับเขาเหมือนเหมือนเขารู้สึกว่า พอเราตอบคอมเมนต์เขาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราเข้าถึงง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็มีหลากหลายเนาะมีทั้งแบบหนุ่มๆชาวต่างชาติทั้งเกาหลีเกาหลีที่สาวก็ยังไป แวะไปอะไรของเขาอยู่เนาะ
ค่ะ ก็มีมีไปบ้างมีไปบ้างแต่ว่า คือเอาจริงๆก็ เราก็ไม่ตอนแรกๆอ่ะเราไม่รู้ว่าคืออะไรไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเอ่ออย่างที่บอกไปก็คือแบบมีเพื่อนๆคนเพื่อนๆชวนแล้วเขาก็จะแบบคอยแนะนำว่าเออไปหาคนนี้สิคนนู้นสิอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราแบบได้เจอเพื่อนๆต่างชาติมากขึ้นค่ะ
ก็เป็นเป็นหนุ่มเกาหลีส่วนมากพี่จินน้องแฮหรือพี่ชาวีพี่อะไร
ก็ก็มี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 หนุ่มเกาหลีก็มี มีอยู่ค่ะ
มันมีการหยอกเอิงหรืออะไรเราไหม ไลฟ์
ส่วนมากไม่ไม่ค่อยนะฐิสาไม่ค่อยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนแบบบางทีแฟนๆอ่ะเขาจะพิมพ์บอกไงว่าเราแบบเออเป็น actress in Thailand นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอ๋อเหรออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาจะแบบไม่กล้าเล่นขนาดนั้นแต่ว่าก็จะมีแบบพูดคุย ค่ะ
จนมีข่าวว่าเราจะไปแบบว่าไป กับหนุ่มเกาหลีแล้วแหละมีข่าวมีอะไรอย่างเงี้ยมัน
ไม่มีเลยไม่มีเลยใช่ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีใช่ไหม หัวใจตอนนี้คือยังโสดอยู่ใช่ไหม
อืม หัวใจ ยังว่าง <chuckles> ใช่ใช่แต่อันนี้ก็ถือว่า เอ่อเปิดโลกมากขึ้นแล้วนะแล้วก็ เอ่อรู้สึกว่าช่วงเนี้ยเราก็ได้แบบออกมาเจอเพื่อนๆมากขึ้นได้แบบได้ทำกิจกรรมหรือว่าได้ใช้เวลาให้ตัวเองมากขึ้น
อืมเรายังแบบว่าเป็นถ้าสเปคเรายังเป็นใครไหมหรือว่าพอได้ พี เค แล้วมันจะต้องแบบ
อ๋อจริงๆไม่มีสเปคเลย พี เค ก็ก็เหมือนแบบเหมือนสนุกสนุกได้คุยกับเพื่อนๆมากกว่าค่ะ คือเราเราคงไม่ได้แบบว่า พี เค แล้วเราจะคิดแบบเฮ้ยจะ จะแบบพัฒนาอะไรไปมากกว่านั้นคือทุกคนอะเป็นเพื่อนๆกันแล้วก็แบบน่ารักกับฐิสาหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่ามีอะไรเกินเลยหรือมากกว่านั้นไหมแบบมันไม่มีแน่นอนอยู่แล้ว
รักไหนแล้วนะฐิสา
อะไรนะคะ
ว่าหัวใจเรามันเราเรา ready เราพร้อมหรือยังไง
ไม่รู้ว่ารู้สึกว่าตอนเนี้ยสบายใจมากสบายใจมากเรารู้สึกว่าเหมือนอาจจะเป็นเพราะว่าเราแบบอาปิดกล้องมาสักพักแล้วก็ได้รู้สึกว่าได้มีเวลากับตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า เออช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เราได้ใช้แบบได้ใช้เวลากับตัวเองแล้วก็ได้ ใช้เวลาในสิ่งที่เราอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นเพราะช่วงก่อนหน้าเนี้ยเราจะแบบอาติดถ่ายละครทำนู่นทำนี่มาตลอด อือฮึ
ปิดกั้นอะไรเนาะ
ไม่ไม่ได้ปิดค่ะไม่ได้ปิดแต่ว่า happy ในการที่แบบเออไปเจอเพื่อนๆมาอ่าไลฟ์ TikTok หรือว่ามาแบบเออบางทีก็ ไปอ่าไปคาเฟหรือไปอะไรที่แบบที่เราอยากจะทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
โอเคขอบคุณที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ถ่ายรูปนะ
ได้ค่ะ
ถ่ายรูปได้เลย
ตรงนี้เหรอ เอาตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
โอเค
ที่ถ่ายกล้องพี่มาครับ อ่ะถ่ายกล้องอยู่ได้เลย
ค่ะ
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ